เริ่มมีสัญญาณดีในการช่วยเหลือครูแดนครูสอนคิวบูนะคะ มีรายงานว่ากองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ว้าจะส่งมอบครูแดนให้กับทางการเมียนมา แต่ว่ายังไม่ส่งกลับไทยทันทีค่ะ เพราะว่าจะมีการสอบปากคำเรื่องที่เกิดขึ้นก่อน เจ้าหน้าที่ทหารเมียนมายืนยันค่ะ ว่าในวันที่ 18 กรกฎาคมนี้ ทางกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ว้า จะส่งตัวนายระไม้โมริพันธ์หรือว่าครูแดน ครูสอนคิวบูให้กับทางการเมียนมาที่ท่าขี้เหล็ก อยู่ฝั่งตรงข้ามอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะ แต่ทางการเมียนมาจะยังไม่ส่งตัวครูแดนให้กับฝ่ายไทยทันที เพราะว่าต้องสอบสวนเรื่องที่เกิดขึ้นก่อน เมื่อเสร็จแล้วก็จะกำหนดวันส่งตัวกลับไทยอย่างเป็นทางการต่อไปค่ะ จุดที่จะส่งมอบตัวครูแดนมีความเป็นไปได้ค่ะ ว่าจะเป็นที่สะพานมิตรภาพไทยเมียนมา ข้ามลำน้ำสายแห่งที่ 2 อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย เจ้าหน้าที่ทหารเมียนมายืนยันด้วยค่ะ ว่าหลังได้รับการประสานทั้งจากเจ้าหน้าที่เมียนมาและเจ้าหน้าที่ไทย ทางกองกำลังชาติพันธุ์ว้าก็ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องที่เกิดขึ้น จนทราบเบาะแสของกลุ่มที่ลักพาตัวครูแดน และสามารถจับกลุ่มได้แล้วประมาณ 10 คน ส่วนครูแดนจะถูกนำตัวมาสอบสวนที่เมืองจอร์จเพื่อรอส่งตัวต่อให้กับเจ้าหน้าที่เมียนมา และประสานส่งตัวให้กับทางการไทยต่อไปค่ะ